นะ เอาไงบวกใช่ไหม
ยิงพี่เจดีกว่ามันจะได้ขึ้น
ตายเหี้ยหลังนี้ตาย
สวยสวย
ตอสเซิร์ฟไหนตอส
หน้าเมืองมีป่ะ
50 50
ตั้งโซนครับตั้งโซน
หน้าเมืองมีป่ะ
ระวังนะอยู่ใกล้จุดเกิดอ่ะ
ผมลงไป
3คนเซิร์ฟจำแย่ครับตอนนี้
ตาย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 
ยังอยู่
ตายตายตาย
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วครับ
ไม่ตายมันก็
โอ้หน้าเมืองบานเลย
อ้อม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 นู่นอ้อม
เฮ้ยฝั่งเขาฝั่งฝั่งลาโล่งฝั่งลาโล่งอีกสอง
ผมยิง
หน้าเมืองเกิดสองหน้าเมืองเกิดสองไม่ใช่เลเวลหนึ่งอ่ะเป็นแคนอีกแคนหนึ่ง
โอ้ยิงอิ่มว่ะยิงเลเวลหนึ่งเนี่ยผมขอยิงสักห้าตัวแล้ว
เลเวลหนึ่งยังอยู่นะ
โอ้หลังเมืองบอกว่า
ต้องสองสองพี่เพชรนี่ว่ะพี่เพชร
ครับ เก็บไปก่อนเลยใครยิงตัวแรกอ่ะ
โค้ชระวังตาย
เดี๋ยวผมแบ่งให้พี่คน
ไม่เอ้ยไม่ไหน
เฮ้ยหลังเข้าหลังเข้ามีคนอ้อม
หลังไหนพี่เจ
ไอ้หลังหินน่ะหลังหินน่ะขึ้นเขามามีคนอ้อมมา
หลังหินไหนพี่ โอ้ยสัตว์เกือบโดนสัตว์เลย
หลังมายกต้า
ข้างหลังพี่ข้างหลังไปข้างหลัง
ไอ้เหี้ยเกือบโดนไอ้สัตว์
ข้างหลังพี่แบ่งของข้างหลัง
ไอ้เหี้ยกระสุนจะหมดหลังเมื่อกี้ยิงบังเกอร์ไอ้เหี้ยนั่นซะเยอะเลย
ไอ้พี่ยิงไปเก็บไอ้หลังเลนดิพี่
ฮะ
ไปเก็บหลังเลนดิ
อะไรวะ
โน่นหลัง
เลเวลหนึ่งเลเวลหนึ่งใช่เลเวล
เทสพี่เทสเทสพี่เพชร
เรื่องผมขอออกไปเอาลูกก่อนนึง ไม่มีลูกแล้วว่ะ
กดเทสไม่ได้นะ
ใครมีแม็ก
ใช้ฝั่งมาโคตรเปลืองลูกเลย
โอ้ใครมีแม็กบ้างขอแม็กนึง
พี่เอาชุดสวัสดิ์ดีกว่า
แม็กจะหมด
เอ้ยผมขอโลดได้ป่ะ
เยอะเลยแม็กหมด
เดี๋ยวผมส่อง stream แป๊บ
ไอ้นั่นมึงชุดเต็มว่ะ
เลเวลหนึ่ง
เลเวลหนึ่งเลเวลหนึ่งเลเวลหนึ่ง
เดี๋ยวส่ง stream ให้
เลสตรงไหนวะ
แม็กหมดว่ะ
ตรงเนินน่ะตรงเนิน
เกิด
ใครดังๆ
ฝั่งลานโล่งเกิด
เลเวลหนึ่ง
ลานโล่งฝั่งหน้าเมืองลานโล่งเกิดนะ
ขาดอะไรบอกนะ
เฮ้ยใครวิ่งสวนมันอ่ะ แตกลบยี่ลบยี่ลบยี่
ทำไมพี่เพชรแคมต้นล่างได้แบบพี่ต้นล่างอ่ะต้นข้างล่างน่ะ
พี่มันอยู่กันบ้านขาวกันนะ
ต้นเนี่ยต้นเล็กเนี่ยต้นเนี่ย
ขอกระสุนใหม่เฮ้ย
นี่ต้นนี้ต้นนี้เลย
เฮ้ยใครมีแม็ก AN บ้างวะ
นี่ต้นนี้ต้นนี้
พี่ผมขอเคไนท์นะเดี๋ยวผมสลับไอ้นี่ให้
โอเคโอเคได้เนาะ
ไม่ยิงกระสุนไม่ออกนี่ต้นนี้พี่ต้นนี้ต้นนี้
อ่า
ต้นข้างหน้าเนี่ยต้นข้างหน้าเนี่ยต้นข้างหน้าผม
อยู่กำแพงแตกคนเดียววะนะ
ต้นนี้ดูต้นข้างบนได้
สวยแล้วสวยแล้วดักไว้ถูกแล้วถูกแล้วใคร
เดี๋ยวดักเกิดบนได้
ดักเราอยู่ได้นะถ้าดันเราไม่อยู่
เกิดสามแยกสามแยกเกิด
ทำถูกแล้วดักไว้
เอาเหี้ยกูตายป้า
ตรงไหน
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ตายไหนพี่
นี่เมื่อกี้มันอยู่พร้อมกูเลย
ตรงไหน
ตรงหลัง
โคตรไกลเลยป่า
เห็นบ้างเดียวตรงนู้นป่ะ
หลังเล็กที่ไปคนเดียวอ่ะนะ
ไปเดียวดิ
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
อยู่หน้าเมืองตัวหนึ่งหน้าเมืองตัวหนึ่ง
ก็ไม่เก็บของเสร็จแล้วก็ไม่กลับเรา
หน้าเมืองแตก
ต่ำมันวิ่งมามันพูดบุรีสัตว์
มันนั่งอยู่
ตายเลยเหี้ย
ผมมีสไนผมยิงมันแล้วเนี่ย
มันนั่งตรงไหนมันนั่งตรงไหน
เนี่ยครับเนี่ย
ตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
หน้าเมืองหน้าเมืองสามแยก
พี่เพชรไหวไหมพี่สามแยก เฮ้ยอย่าดันเยอะอย่าดันเยอะแคมไหม แคมอย่าดันไปแต้ม
แม่งบ่นกันว่าทำไมเราไม่เข้าเมือง
เราจะแคมป์ตรงไหนเรียกพี่เลย
แม่งบ่นกันทำไมเราไม่เข้าเมืองกัน
อะไรวะ
มัน stream อยู่เนี่ยกูนั่งดูมันอยู่
ใคร
ว่าไง
มันอยู่ในเมืองกันเหรอ
ใช่พี่มันอยู่โซนมันอยู่โซนบ้านขาวอู่อะ
เยอะหน้าหินเกิดหน้าหินเกิด
ดูจากบ้านแคมมันดิดูจากบ้านแคมมันเยอะป่ะ
ร้านโล่งเกิด
มา
มันแคมป์บ้านขาวกันแล้วก็อู่อะพี่ประมาณ10 up อะนะ
เฮ้ยมันเกิดอีกแล้ว
งั้นไม่เข้าอ่ะ ดัก
และมันมีตัวอยู่หน้าเมืองตัวคนหนึ่งอะเพื่อนมันแหละที่
ฝั่งโค้ดนะฝั่งโค้ดนะ
เฮ้ยมันซ่อนปืนช่วยด้วย
อย่าหนีดิอย่าหนีดิ
ไม่หนีก็ไม่นี่แล้วโถเอ้ย
แต่มึงส่งดิ
พี่ มันแคมป์หลัง market นะ
มึงอยู่ไหนวะ
อู่แตกบ้านขาว
เฮ้ยพี่ยิงเกิดไหน
ทดส่ง
เกิดเนี้ยเฮ้ยแป๊บนึง
โอเคพี่
เกิดหน้าโค้ดไอ้สัตว์
จะดูบ้างมั้ยหน่อย
พี่มันเซิร์ฟเดิมนี่หว่าผมจำปืนได้
แต่กูเห็นหลังมาเก็ตมาสี่ตัว
ลิงก์อยู่ใน TS นะ
อยู่เซิร์ฟนี้
เดี๋ยวเป็นสายกูเป็นสาย
พี่ดู stream มันเราจะได้รู้ว่ามันอยู่ไหนกัน
กูเป็นสายกูจอเลยเก่ง
แม่ง stream แคมป์อยู่บ้านขาวเลย
มันอยู่บ้านขาวลงตู้เยอะๆอ่ะ
ใครเล่นดังดังวะ
เฮ้ยแต่10มัน10 up เลยนะ
10 up 10 up มัน stream ดิมัน stream อยู่แต่มัน stream อยู่
เราเยอะกว่าเราเยอะกว่าบอกเลย
เอาไงอ่ะ
เรามันดันเรามันโอ้เยอะกว่ามากเลย
เยอะกว่าแต่มันคนเดียวไม่เขาเก็บเยอะอยู่
อีวิลคิงอยู่ มึงกลัวอีวิลคิงเหรอมึงดูอีวิลคิง
มาเอาก็เอา
จะเข้าเมืองเปล่า
ดันไปดัน
มัน
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
แล้วก็
โอเคเห็นโดดหลังอู่ตัวหนึ่งละเห็นโดดหลังอู่ตัวหนึ่งละดักอยู่ตรงกำแพงไม้
ดูดิมี
ดักอยู่ตรงกำแพงไม้หลังเลส
ไม่มีไม่รู้ว่ะ
เพราะมันไม่มีสไนนะ
มีสไนเราสู้ได้อยู่
เฮ้ยต้ามันยังไม่เกี่ยวของเหรอวะ
ยืนเล่นบ้านหลัง
ตายแล้วผมยิงมันตาย
อ๋อ
ลานโล่งหลังเลสยิงหน่อยลานโล่งหลังเลสยิงหน่อย ชุดตัวเปล่า ตัวเปล่ามีปืน
ตรงไหน
เฮ้ยอ๋อมันจะไปเก็บของเวลสี่ใครแตกหลังเลสอ่ะ
มันอยู่ตรงไหนครับตอนนี้
บ้านของฉันมันแทงกันตายอยู่กูเห็นนะ
เลสมันก็มีมั้ง เห็นบ้าง
มีมันกำลังดันไปหน้าเมือง
เฮ้ยมันกำลังดันมานะ
มันกำลังดันไปหน้าเมืองแต่อยู่หลัง
เฮ้ยเราอยู่หลัง
แคมป์ดีกว่าเราแคมป์กัน
แคมป์หลังเลสอ่ะ
แม่งบอกมันจะแคมป์มันบอกมันจะแคมป์
ฮะ
อยู่ต้นไม้อยู่ต้นไม้ไหม
โอ้โหจ่าเอ้ย
หลัง market มีนะอู่มีนะ
ให้แตกต้นนี้วะเนี่ย
หินแล้วล่องเกิดตัวนึงบอมดักอยู่
เดี๋ยวเพิ่งนะดูชื่อก่อนนะ
ใจเย็นนะ รอเพื่อนกันนะอย่าเพิ่งดันหมดนะ
อยู่ลง
เนี่ยเราจะเกิดงานนี้
เฮ้ยใครอยู่หลังดู
ไอ้ยีนั่นด้วยเหรอ
เมืองด้วยนะใครอยู่หลังดูหน้าเมืองไม่ต้องหันไปหมดนะ
ใครกัน
ไปแค่คนสองคนพอ
อะไรไม่รู้
ไม่ใช่
ขอหน้าเมืองอีกคนนึงครับ
เราไม่ต้องหันไปหมดนะไม่ต้องหันไปหมดหันแค่ไปกันไว้
ขอหน้าเมืองอีกคนครับ
กำลังดันไปเลย
เบ็ด
เฮ้ยผมป้องว่ะ
โหแตกเลยเพื่อน
ไอ้ผมบอก
ไม่เห็นมันว่ะ
แม่งรอกันโคตรเงียบเลย
มันไม่ดัน
มันแคมป์อยู่เลยอ่ะหลัง market หลังอู่อ่ะ
เฮ้ยกูดูมัน
อยู่หินนรกไม่ใช่หิน
หลัง market มีไหมหลัง market มีไหม
มีพี่มันดักอยู่
มันได้อยู่ตรงไหนบ้าง
เนี่ยมันเริ่มดันมาหน้าเลสแล้วอ่ะ
ใน market มีป่ะมีใช่ไหม
หน้าเลสมีนะ
ไม่แน่ใจพี่
ตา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 เก็บของ ต้ามึงมีตู้ไหม
มันอยู่หน้าเลสตัว
ไอ้นอนใช่ไหมที่ยิงมาอะไรอยู่
เก็บของเราก็ยังไปป่ะ
มันดิส
มันเก็บของผมดิสแล้ว
มันเก็บของแล้วดิสไปแล้วอ่ะ
อ๋อช่างมัน
ตาตั้งตู้เก็บของก็ดันไปดีกว่าป่ะ
เออไม่สักดอกมันมีแค่10 กว่าเท่าเราอ่ะประมาณพอๆกันเรา